กินเลยกินเลยเลยลูก ไปดูสลาเพิ่นแปลงเล้าไก่ให้ ฮ้องตามหลังไวๆหิวหิว กินเลยลูกกินเลย เจ้าบัดดี้หายแซ่บไปนี่ ข้าก็เมาตัดแต่งกิ่งต้นมะม่วง เลยได้ไม่มาเห็นเจ้าเลย กินลูกกิน เจอเจ้า เจอข้าเจ้าต้องอิ่ม คอนเซปต์นะ เจ้าเจอข้าเจ้าต้องอิ่มนะลูกนะ เราเจอกัน ต้องอิ่มไปข้างหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่เดี้ยงไปข้างหนึ่งเราต้องอิ่มไปข้างหนึ่งนะ เราเจอกันต้องอิ่มไปข้างหนึ่ง ไม่ใช่เจอกันเมื่อชาติต้องการนะ หิวเมื่อไหร่ก็โทรมาก็ได้เหมือนกันเนาะ หิวเมื่อไหร่ก็ฮ้องมา หิวเมื่อไหร่ก็ฮ้องมาเนาะ อืมกินเลย กินให้อิ่ม ไม่ต้องกลัว ค่อยๆเคี้ยว ห้ามมาบลืนนะติดคอไม่รู้นะ รถวีวอไม่อยู่แถวนี้นะติดคอนี่โอ้ต้องเรียก ambulance นะ โทรอะไรล่ะ หนึ่งหกหกหกอ่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งก็ไม่มานะมันอยู่ไกล ถ้าหนึ่งหกหกหกนี้ยังแคว้นอยู่ใกล้ๆเขตเทศบาลนี่ มาไวกินกินกินยังไม่ต้องเล่นกินก่อน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเปิ้นสลาเปิ้นทำ กรงให้ข้า ล้อมหมา เปิ้นทำกรงให้ ล้อมหมา